ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องรับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยเนาะงวดประจำวัน พฤหัสบดีเนาะที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกแปด เนาะ งวดที่ผ่านมานะครับ ถึงแม้ว่า ตัวเลขที่ลุงตั่นวางเนาะ จะหลุดไปเนาะแต่ว่าตัวเลขในตารางนะครับ ตัวเลขในตารางนี่ก็ ยัง มีเนาะ ตัวเลขที่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางเนี่ย ก็มาอยู่หนึ่งคู่เนาะ ก็จะเป็น นอยพิเศษนะครับ มาสองเก้าเนาะน่าจะเป็น ล่างเนาะล่างสองเก้านะครับ ซึ่งก็เป็น คู่เดียวเนาะ ที่มีในตารางนะครับที่ เข้านะครับ ถ้าท่าน จับจุดเพิ่มเติมเนาะ ที่มีความคิดเห็นนอกเหนือจากลุงไปเนี่ยก็อาจจะโชคดีกันเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีเนาะกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวัน พฤหัสบดีเนาะที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกแปด เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดู
ตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกแปด เนาะผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับได้ ได้สามเนาะ แถวที่สองได้สี่ ครับ แถวที่สามได้สองนะครับแล้วก็แถวที่สี่ได้เก้าเนาะ อ่าต่อไป ก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ สาม สามแล้วก็สี่นะครับอ่าฝั่งนี้เป็นสอง แถวที่สองสี่สี่แล้วก็ห้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นสามเนาะ ต่อมาแถวที่สามสอง สองแล้วก็สามนะครับตัวนี้จะเป็นหนึ่งเนาะ แถวที่สี่เนาะเก้า เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแปด เนาะอ่า ก็ได้มาครบทั้งสิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกแปด เนาะลุงตั่นให้เด่นสี่ เด่นสี่รองห้านะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบสี่ รูดสี่ชอบห้ารูดห้านะครับทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอา ผลลัพธ์จับคู่นะครับวางเป็นชุดสองตัวให้กับพี่น้องรับชมกันครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ ศูนย์ หนึ่งเนาะ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง แปด สาม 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 แปด สี่ สอง สี่ สาม ห้า หนึ่ง ห้า สอง แล้วก็ห้า สี่นะครับ ได้มาสิบจุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบ สถิติสามสี่งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะ เน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกเนาะลุงตั่นมองไปที่แถวที่ สองที่สามนะครับเป็นคู่ซ้ายเยื้องไป ตรงกลางลักษณะนี้นะครับก็คือหนึ่งสี่นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ หนึ่งที่สองเนาะ แถวที่หนึ่งที่สองนะครับเป็นคู่ ตรงกลางเนาะเยื้องไปซ้ายลักษณะนี้นะครับก็คือสี่สองเนาะ ต่อมานะครับเป็นแถวที่ หนึ่งที่สองนะครับ แถวที่หนึ่งที่สองเป็นคู่ คู่ตรงกลางนะครับลักษณะนี้นะครับก็คือ สี่ สาม นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ สองที่สามนะครับ เนาะ เป็นคู่ขวามาซ้ายนะครับลักษณะนี้ก็คือห้าหนึ่งเนาะ อีกคู่นะครับ แถวที่สองที่สามเหมือนกันนะครับเอ่อเป็นคู่ ขวามาตรงกลางนะครับลักษณะนี้ก็คือห้าสองเนาะ ก็ได้มาครบทั้ง ห้าคู่นะครับจากสิบคู่ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่า วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบ สถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปดสิงหาคมหกแปดเนาะลุงตั่นให้ หนึ่งเนาะ ให้หนึ่งกับสามนะครับเป็นหลักร้อย พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะลักษณะของผลลัพธ์ในตารางเนาะถึงแม้ว่า
จาก
ตัวเลขในตารางเนี่ยจะ ไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าเป็นตัวเลขที่ ไล่เลี่ยกันเนาะ ในแถวที่ หนึ่งที่สองที่สามเนาะก็คือ สอง สาม สี่นะครับ ก็ มีความสัมพันธ์กันใน ตารางสามแถวนี้นะครับ ก็มีหลายคู่เนาะที่จะสามารถ จับเป็นคู่เบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้เนาะอันนี้ก็ ต้องมีการเทียบสถิติเนาะว่าจะตรงกับตำแหน่งหรือไม่เนาะซึ่ง หลังจากที่มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วนะครับลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้หนึ่งคู่เนาะก็คือสาม สามเนาะ กรณีที่ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้ก็ มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันนะครับก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ